ใครหาหัวจิ๊กสำหรับงานเหยื่อยางขนาดเล็กอยู่บ้างไหมครับ วันนี้น้าไทยมีหัวจิ๊กตัวนี้มาแนะนำเป็นหัวจิ๊กจากทาง ANLURE กับเจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับน้าไทยคนเดิมที่ร้านอุปกรณ์ตกปลา Thefisher บางพลี วันนี้น้าไทยจะมาแนะนำหัวจิ๊กงานดีงานพรีเมียมที่เหมาะสำหรับเหยื่อยางขนาดเล็ก จากทางค่าย ANLURE กับเจ้าหัวจิ๊ก Headshot รุ่น Bullet โดยหัวจิ๊กตัวนี้จะเหมาะกับงานเหยื่อยางขนาดเล็ก เช่นหนอนยางหางแหลมหรือหนอนยางต่างๆ หรือใครจะใส่กับปลายางขนาดเล็ก พวกขนาด 2.2 ถึง 2.5 นิ้วก็ยังใช้ได้นะ โดยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นคือ Bullet S และ Bullet L 2 รุ่นจะต่างกันที่ทรงตัวเบ็ด ถ้าเป็นรุ่น Bullet S จะเป็นตัวเบ็ดทรงก้านสั้นจะเหมาะกับพวกเหยื่อหนอนยางตัวเล็กเช่นกาแลน โดยน้ำหนักก็จะมีให้เลือกประมาณนี้คือ 0.75 กรัม 1 กรัม และ 2 กรัม แถมหัวจิ๊กตัวนี้ยังมีตัวท่อหดซึ่งช่วยให้เหยื่อยางยึดติดกับหัวจิ๊กได้แน่น โดยใช้หลักการยางดูดยาง แต่น้าไทยก็แนะนำให้ติดกาวเพื่อให้ใช้งานได้ไม่ติดขัดนะ ส่วนอีกรุ่นคือ Bullet L ตัวนี้จะเป็นตัวเบ็ดทรงก้านยาว ก็จะเหมาะกับพวกปลายางตัวเล็กๆนะ แถมตัวเบ็ดของรุ่นนี้จะเป็นตัวเบ็ดจากทางค่ายกามากัสึซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเฉียบความคมนะครับผม ส่วนน้ำหนักก็จะมีให้เลือกเยอะกว่าคือ 1.5 กรัม 2 กรัม 2.5 กรัม และ 3.5 กรัม โดยหัวขนาด 3.5 กรัมจะพิเศษกว่าขนาดอื่น เพราะว่าจะมีห่วงล่างสำหรับใส่พวกตัวเบ็ด 3 ทางให้แบบนี้ด้วย เรียกว่าทำมาเพื่องานกรอเก็บเลย และตัวนี้ก็ยังมีท่อหดให้เช่นกันนะแบบนี้เลย ใช้งานดีเลยนะสำหรับใครที่หาหัวจิ๊กงานดีงานพรีเมียม ใช้สำหรับพวกงานเก็บตกกระพง หรือใครจะเอาไปเล่นงานอื่นก็ใช้ได้นะ ต้องหัวจิ๊กตัวนี้เลยกับเจ้าหัวจิ๊ก Headshot รุ่น Bullet S และ Bullet L เดี๋ยวน้าไทยปักตะกร้าไว้ให้เหมือนเดิมครับผมจิ้มในตะกร้าได้เลยครับผม